เพชฌฆาตปืนกล หรือจัดด์ ทรัมป์ นักสอยคิวมือ 2 ของโลกจากอังกฤษ โชว์ฟอร์มเดือดชนะโจยู่หลง มือ 19 ของโลกจากจีนไปอย่างขาดลอย 5-0 เฟรม ในศึกสอยคิวเยอรมันมาสเตอร์ 2022 ที่สังเวียนเทมโปโดม กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน เมื่อคืนวันพฤหัสที่ 27 มกราคมที่ผ่านมา ทรัมป์ที่ในรอบ 32 คน มีโชคช่วยด้วยการชนะผ่านเกาหยางมือ 75 ของโลกไปอย่างไม่ต้องออกแรง หลังจากคู่แข่งจากจีนรายนี้มีปัญหากับการเดินทางเข้าเยอรมัน จนต้องถอนตัวจากการแข่งขัน ได้ประเดิมศึกเยอรมันมาสเตอร์ได้สุดอำมหิต แต่เปิดหัวเฟรมแรกกดเซนจูรี่เบรกแล้ว จากการตบไม้เดียว 130 แต้ม แถมตลอดทั้งแมตช์ยังไล่ทิ่มแทงฝ่ายเดียวจนโจยู่หลง เกิดอาการแทงไม่ทันก่อนจะพ่ายไปในที่สุด พร้อมกับทำให้นักสอยคิวถนัดซ้ายวัย 32 ผู้นี้ ยังคงอยู่ในเส้นทางการคว้าแชมป์เยอรมันมาสเตอร์ 3 ปีติดต่อกัน หากทำได้จะทำให้เขากลายเป็นนักสอยคิวที่คว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุดทันที ด้วยจำนวน 3 สมัย ก่อนเดินทางมาทำศึกที่เมืองเบียร์ จัดด์ ทรัมป์หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างมาก ที่จะคว้าแชมป์รายการนี้มาครอง ด้วยการยอมถอนตัวจากศึกชูตเอาท์ 2022 เมื่อสัปดาห์ก่อน เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดในการเดินทางมาล่าแชมป์เยอรมันมาสเตอร์เป็นหนที่ 3 ติดต่อกัน ที่เขาให้ความสำคัญกับการคว้าแชมป์รายการนี้มากกว่าศึกชูตเอาท์เพราะนอกจากเงินรางวัลสำหรับแชมป์มากกว่า สถานการณ์ยังบังคับให้เขาต้องคว้าแชมป์เพียงสถานเดียวเท่านั้น มิเช่นนั้น คะแนนสะสมของนักสอยคิวจากเมืองบริสตอลผู้นี้จะโดนหักทันที ตามกติกาของ World Snooker หรือ WST ที่จำนวนนำเงินรางวัลที่นักสอยคิวแต่ละคนได้จากศึกเยอรมันมาสเตอร์ 2022 มาลบกับจำนวนเงินรางวัลที่ได้รับจากศึกเยอรมันมาสเตอร์ปี 2022 ในคราวนี้ เมื่อ 2 ปีก่อนในศึกเยอรมันมาสเตอร์ปี 2020 ทรัมป์คว้าแชมป์มาครองหลังจากรอบชิงชนะเลิศเอาชนะนิวโรเบิร์ตสันจากออสเตรเลีย ไปได้ 9-6 เฟรม พร้อมกับรับเงินรางวัล 80,000 ปอนด์ ดังนั้นในเยอรมันมาสเตอร์หนนี้เขาต้องคว้าแชมป์ให้ได้ เพื่อรักษาคะแนนสะสมไม่ให้โดนหัก ต่อให้ได้รองแชมป์ก็ไม่แคล้วที่จะโดนหักเช่นกัน ที่สำคัญคะแนนสะสมของเขาโดนเดอะร็อกเก็ตหรือรอนนี่ โอซัลลิเวนไล่จี้ตูดมาแล้วตามหลังเพียง 22,500 คะแนนเท่านั้น แม้รายการนี้รอนนี่จะตกไปตั้งแต่รอบคัดเลือกเมื่อ 3 เดือนก่อนแล้วก็ตาม นั่นหมายความว่าหากทรัมป์ไปไม่ถึงตำแหน่งแชมป์อันดับโลกของเขาก็จะร่วงทันที โดยจะหล่นมาอยู่อันดับ 3 และอันดับโลกของรอนนี่จะแซงขึ้นไปรั้งเบอร์ 2 ของโลกแทน ถ้าเป็นเช่นนี้จริง ก็จะเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีกับอีก 8 เดือนเลยทีเดียว ที่อันดับโลกของจอมคิวขาวซิ่งผู้นี้จะหลุดจากอันดับ 1-2 ของโลก เพราะตั้งแต่เขาคว้าแชมป์โลก 2019 เมื่อต้นเดือนพฤษภาปี 2019 World Ranking ของเขาไม่เคยแย่กว่าอันดับ 2 ของโลกเลย ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือน จัดด์ ทรัมป์เพิ่งหล่นจากบัลลังก์มือหนึ่งของโลก หลังจากโดนฉลามหินหรือมาร์ค เซลบี้แชมป์โลกคนล่าสุดจากชาติเดียวกันทำคะแนนสะสมแซง พร้อมกลับขึ้นไปรั้งเบอร์1ของโลกแทน น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งว่าท้ายที่สุดแล้วจัดด์ ทรัมป์ จะสามารถคว้าแชมป์เยอรมันมาสเตอร์เป็นสมัยที่ 3 ติดต่อกันหรือไม่ เพื่อรักษาอันดับโลกของเขายังคงรั้งเบอร์ 2 ของโลกต่อไปสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ